ขอความกรุณานายช่วยเล่าเท้าความหลังถึงเรื่องราวของนักรบนิรนาม333โดยย่อครับผม
เรามีความริเริ่ม ตาม นโยบายนะตามที่ท่านจอมพลสฤษดิ์แล้วก็จอมพลถนอมท่านมองเห็นภัยคุกคามจาก คอมมิวนิสต์เนี่ยซึ่งเขากำลัง เริ่มที่จะ คุกคามประเทศไทยเราเนี่ย มากขึ้นและประเทศทางด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เริ่มจากลาวเนี่ย เขาก็เริ่ม ส่งกำลังเข้าไป คุกคามอยู่เต็มที่แล้ว แล้วก็เห็นร่วมกับทางอเมริกันซึ่งเขาก็เห็นด้วย เพราะว่าไอ้ลัทธิคอมมิวนิสต์เขาประกาศตัวอย่างเปิดเผยว่า เขาจะทำการรุกรบให้ เป็นแบบ ลัทธิโดมิโนคือเริ่มตั้งแต่ประเทศลาวก่อนถ้าล้มประเทศลาวได้ก็จะมาล้มประเทศไทยแล้วก็เลื่อยลงไปทางใต้จนกระทั่งไปมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็จะวกไปทาง ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ต่อไป เพราะนั้นซึ่ง อเมริกันซึ่งเป็นแม่บททางด้านประชาธิปไตยก็เห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามเพราะ ลัทธิคอมมิวนิสต์กำลังขยายตัวอย่างมาก ก็เลย ได้ปรึกษาหารือกับทาง รัฐบาลไทยในสมัยนั้น ก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราควรจะต้อง ส่ง กองกำลังส่วนหนึ่ง ที่จะเข้าไป รบในลาวนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ย เผยแพร่แล้วก็ขยาย อำนาจฐาน คอมมิวนิสต์เนี่ยมายังประเทศไทย เมื่อเราเห็นต้องพ้องต้องกันแล้วเราก็ เริ่มจากที่ให้ ทางตำรวจพลร่มพิเศษที่หัวหินเนี่ยพาลูเนี่ยเขาก็ จัดส่งคนไป ฝึกสอนพวกลาวโดยเฉพาะพวกแมวแถวโล่งแจ้ง แถวสำทองอะไรแถวนั้นอ่ะที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องการรบ ให้ทำการรบเป็นทบ.ก็ได้ส่งหน่วยรบพิเศษเนี่ยไปฝึกสอนเช่นเดียวกันเพื่อที่จะให้พวกนั้นสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ที่จะได้รวมพลังในการที่เราจะต่อต้านไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ยขยายตัว
ขอความกรุณานายเล่าถึงความเป็นมาของสมาคมนักรบนิรนาม333ครับผม
ก็มีพวกเราเนี่ยได้ รวบรวมกันในการที่จะจัดตั้ง สมาคมนี้ขึ้นมาเพื่อเชิดชูนักรบของเราที่ได้ไป เป็นผู้เสียสละในการที่จะ ป้องกันประเทศ โดยไม่เปิดเผยเนี่ย เราก็เลยตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาในตอนแรกเนี่ยผม จำได้ว่าท่านให้พลเอก จตุฤทธิ์พรหมสาขา เป็น นายกสมาคม และตอนหลังเนี่ยท่านก็เห็นว่าผมมีศักยภาพพอที่จะช่วยงานด้านนี้ได้ท่านก็มาเชิญให้ผม มาร่วมแล้วก็มาเป็นนายกสมาคม
อนุสาวรีย์ ของนักรบนิรนาม333ตามแบบจำลองนี้เนี่ยนะครับทำไมต้องสร้าง มีเหตุผลอะไรหรือไม่ จะสร้างที่ไหนจะแล้วเสร็จเมื่อใดและด้วยงบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมอยากจะเรียนให้ทราบเนี่ยนะอนุสาวรีย์เนี่ย อนุสาวรีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสาวรีย์ นักรบเนี่ยนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อจิตใจ ของพวกเราที่เป็นนักรบนะ เพราะนั้นเราก็อยากจะแสดงความ ให้ ผู้คนทั้งหลายได้รับทราบถึงความเสียสละของพวกนักรบของเราเนี่ยที่ได้ไปเสียสละ รบเพื่อชาติบ้านเมืองมา
ครับแล้วเราจะสรุปสร้างที่ไหนครับนายครับแล้วก็กำหนดแล้วเสร็จ
เราก็ได้เนี่ยเข้าไปอยู่ที่เยื้องๆกับ อนุสรณ์สถานของเราเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในที่กรมอากาศโยธิน ต่อสู้อากาศยาน
แล้วอนุสาวรีย์เรานี่จะแล้วเสร็จประมาณเมื่อไหร่ครับนายครับ
เราคิดว่าเราจะเริ่มสร้างในเดือนกุมภา จะวางศิลาฤกษ์แล้วก็เริ่มสร้าง ในเดือนกุมภาเนี่ยเพราะเป็นเดือนซึ่ง เรามีการเซ็นสัญญาสงบศึกคาดว่าไม่เกิน 6 เดือนนะเราก็สร้างเสร็จเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรทั้งหลาย ก็คาดว่าจะเสร็จภายในนั้น
ครับผมครับก็กราบขอบคุณนายมากครับ
ครับผม